ครับ สวัสดีครับ ผมบาสจาก basbtuchannel นะครับผม วันนี้ผมจะมาทำการสอนเกี่ยวกับเริ่มต้นตัดต่อวิดีโออย่างไรนะครับผม จะตัดแบ่งวิดีโออย่างไรนะครับ ก่อนอื่นกดเข้าไปที่ kinemaster ครับ แอป kinemaster แอปตัดต่อวิดีโอนะครับผม แล้วก็กดบวกสร้างใหม่นะครับผม สิบหกต่อเก้า ครับ แล้วก็ไปเลือกวิดีโอนะครับ นี่นะครับ สมมติเพื่อนๆอยากจะตัดตรงส่วนนี้ออก ส่วนส่วนคลิปแรกเนี่ยนะครับ คลิปที่เป็นผู้หญิงยืนนะครับ นี่นะครับ ก็กะให้ดีเล็งให้ดีนะครับผม ขยับ โอเคครับ ประมาณนี้แล้วก็คลิกเข้าไปที่ layer ครับ กดกรรไกรครับ แล้วก็ตัดไปทางซ้ายของหัวอ่านครับ นี่ครับ ปั๊บ ติ๊กถูกครับ โอเค ผม แล้วถ้าตัดทางขวา เพื่อนๆก็เลือกเอา สมมติผมจะตัดคลิปแมวออกนะครับ เนี่ยครับ ที่เป็นรูปแมว นะครับ แล้วก็คลิกไปที่ layer กดกรรไกรครับ อันนี้นะครับ ตัดไปทางขวาของหัวอ่านนะครับ กดเข้าไปครับ นี่ครับ ติ๊กถูกครับ นี่ครับ ประมาณนี้ แล้วถ้าตัดตรงกลางล่ะ ต้องทำอย่างไร นี่ครับ ผมจะตัดรูปผู้หญิงที่นั่งอยู่นะครับผม อันนี้ ยกตัวอย่างนะครับ แล้วก็ปรับอย่างนี้ แล้วก็กดเข้าไปที่ layer ให้เป็นสีเหลืองนะครับ กดกรรไกรครับ เราต้องแยกที่หัวอ่านก่อนนะครับ เนี่ยครับ กดแยกที่หัวอ่าน ติ๊กถูก แล้วขยับมาอ่ะประมาณนี้ครับ กดกรรไกรครับ แล้วก็แตะไปทางซ้ายเลยก็ได้ครับ ปั๊บ ทีนี้ ช่วงที่อยู่ตรงกลางมันก็จะหายไปนะครับเพื่อนๆ ครับผมประมาณนี้ครับ ยังไงก็ขอบคุณนะครับที่รับชมรับฟังนะครับผม ยังไงคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมาทำการสอนการใส่ข้อความในวิดีโอนะครับผม แล้วก็อื่นๆอีกมากมายครับ ยังไงฝากติดตามด้วยนะครับ basbtuchannel ครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ